สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Reward Hunter เป็นเกมในสไตล์ที่คุณจะบังคับตัวละครของคุณในธีมหลังของยุโรปโบราณ เข้าไปต่อสู้ในลักษณะสไตล์ของ PVP ครับ คือเจอผู้เล่นคนอื่นนะ เรื่องราวของเกมนี้ข้อมูลของเกมเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัว ซี อี โอ ของเกมนี้เองครับที่ทำให้ผมตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมา รายละเอียด detail จะเป็นยังไงอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับเป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ Reward Hunter ครับ ฟังก์ชันของเขาเมื่อคุณถือเหรียญของเขาที่ชื่อว่า RHT หรือเหรียญ Reward Hunter เนี่ยนะครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของเหรียญ BNB ครับ เพราะว่าในการทำธุรกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายครับ มันจะมีการหัก tax หรือภาษีครับจากผู้ทำธุรกรรม มาแบ่งปันให้แก่ผู้ถือหุ้นครับ ส่วนต่างๆก็จะไปใช้งานในฟังก์ชันอื่นๆของตัวเกมอีกนะ แล้วก็ตอนนี้เหรียญมีขายแล้วนะครับ ใครสนใจจะมาซื้อหรือมาถือเหรียญของเขานะ สามารถหาซื้อได้ใน PancakeSwap ครับ นี่หน้าเว็บไซต์เขามีบอกเลยนะ ผมพาไปดูราคาเหรียญของเขาหน่อยแล้วกันครับ จากเว็บไซต์ของ Coin Market Cap ครับ เหรียญ Reward Hunter คุณสามารถมาหาได้เลยนะ RHT นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว แล้วก็ แปด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ราคาเนี่ยก็มีการทำการเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะ เปิดตัวมานี่ ศูนย์จุดสอง ตัวเองนะครับ แล้วก็ร่วงไปจน ศูนย์จุดสาม ตัวแล้วก็ สี่ ตอนนี้ก็กลางๆ ถ้ามองกราฟโดยรวมก็เป็นในทาง sideway ครับ ใครที่เป็นนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะ ว่าคุณจะเข้ามาเล่นเหรียญนี้หรือเปล่า หรือจะรอเกมเปิดครับ ทางตัวเกมเป็นลักษณะสไตล์ของ Robin Play หรือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ที่คุณมาบังคับตัวละครของคุณ ในเกมนี้มี partner อยู่ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะ ประมาณ สาม ทีมนะครับ สาม ทีมนะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย มันเป็นในเชิงของเว็บไซต์ที่ลงเหรียญล่ะ ทางฝั่งขวามือนะครับ มี SokuSwap Nomic แล้วก็ Treasure Land ครับ ที่เป็น partner จริงๆ ของทั้งตัวเกมครับ ในเกม Reward Hunter นะครับ ก็อยู่บน chain ของ บี เอส ซี นะ Binance Smart Chain นะครับ ใครที่รอตัวเกมอยู่จะเข้ามาเล่นตัวเกม เกมน่าจะเปิดในช่วงปลายปีนี้นะ และ Developer เปิดหน้านะครับ เปิดหน้านะ คุณ Rindo Bucks นะครับ ซี อี โอ ของทางเกมนี้ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน ทางเกม Reward Hunter นะครับ คือมีผู้เล่นคนไทยนะ หรือผู้ถือเหรียญคนไทยเนี่ย ก็ได้ทำการติดต่อมา หลังจากนั้นครับ ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับ ซี อี โอ เองนะครับ ปรากฏว่าผมได้ถามหลายคำถามเลยนะ ว่าอันดับแรกเลยว่าทีม Developer ของเขาอยู่ที่ไหนทำไมในหน้าเว็บไซต์เขามีเขาคนเดียว เขาบอกว่าจริงๆเขาอยากทำเกมครับ แต่ Developer ของเขาเนี่ยเป็นเป็นบริษัทอื่นๆ อีกหลายบริษัทนะซึ่งเขาไปจ้างมาทำเกมนั่นแหละครับทำให้ตัว concept design ของตัวเกมถ้าใครไปดูไอตัวละครของเขาเนี่ยจะมีตัวละครอยู่ สี่ ตัวครับ การดีไซน์ของแต่ละตัวก็มันแตกต่างกันละเราสามารถดูได้ว่าไม่ได้น่าจะมาจากผู้ดีไซน์คนเดียวกัน แต่เขาบอกว่าเขารักตัวละครของเขาทุกตัวนะ เขาจะไม่แก้ไขตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษครับ ก็ถือว่าเขารักในการทำเกม เขาไปจ้างมาแล้วก็ทำตัวเกมนี้ออกมาครับ ใครที่เคยไปถือเหรียญของเขาน่าจะเปิดขายตั้งแต่เดือนหรือ สอง เดือนที่แล้วด้วยซ้ำนะ ตอนนี้เกมยังอยู่นะครับ แม้ว่าเราจะเห็นตัว Developer อยู่คนเดียว หรือ White Paper เขามีจำนวนหน้าที่น้อยมากนะครับ รายละเอียด detail ของตัวเกมไม่มีเท่าไหร่เลย แต่โซเชียลมีเดียผมพาคุณไปดูแล้วกัน <laughs> Telegram ของเขานะ ถ้าเป็นเกมอื่นใช่ไหมครับ จะเป็นกลุ่ม Telegram Official นะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ Telegram ลิงก์จากทางเว็บไซต์ของเขาเลย เป็น Telegram โดยตรงถึง ซี อี โอ นะครับ คุณสามารถส่ง message ถึง ซี อี โอ ตรงนี้ได้เลยนะ รวมไปถึง Twitter ครับ เมื่อคุณคลิก Twitter มาจากเว็บไซต์ของตัวเกม คุณจะมาสู่หน้า Twitter ของ ซี อี โอ เขาครับ เข้าร่วมเมื่อมิถุนายนปี สองพันสิบ สิบ ปีมาแล้วนะ ผู้ติดตามอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ แล้วเขามีการอัปเดตข่าวสารต่างๆในหน้าเว็บไซต์ของเขานะ จริงๆก็คือตัวเกมมันมีตัว Twitter แยกมาต่างหากของเขาอีกนะครับ นี่ อันนี้คือ Twitter ของตัวเกมนะ แต่ลิงก์ที่คุณมาจากเว็บไซต์จะเป็นลิงก์ส่วนตัวของ ซี อี โอ เองครับ ซึ่ง Reward Hunter อ่ะถ้าเป็นเว็บไซต์ของ Twitter ตัวเกม มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน คนครับ สร้างเมื่อมิถุนายน หรือประมาณเดือน หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีนี้นะ โหมดของเกมครับ เป็นโหมด Battle Royale เป็น Open Field หรือเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง Open World เนี่ยนะครับ ซึ่งคุณจะได้ทำการเข้าไปต่อสู้ในธีมหลังของยุโรปโบราณ ตัวละครเป็นอย่างนี้เลย ภาพในเกมจะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้เขามีเปิด Beta Test แต่น่าเสียดายครับ ก็จริงๆเขาให้ผมเข้าไป test ด้วยแหละ แต่ผมไม่มี พี ซี นะ เพราะในเวอร์ชัน Beta Test ของเขาต้องใช้คอมพิวเตอร์ในโหมด Windows ครับ ซึ่งปกติผมใช้ iPad กับ MacBook ของผมแหละนะ ตัวเกมจะเปิดคุณจะได้เล่นในหน้าตาแบบนี้ครับ ก็ฟังก์ชันธีมหลังเนี่ยเหมือนคล้ายๆ The Witcher Dragon Age ธีมนั้นเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคุณชนะมาจะได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของเหรียญในเกมครับ แต่รายละเอียด detail ของตัวเกมก็ยังไม่มานะครับ ใน White Paper มีแค่เรื่องราว background ของตัวเกมเขาเท่านั้นเองนะ รายละเอียดอื่นๆของใน Twitter ของเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่ละครับ มีการแนะนำตัวละคร มีเรื่องราวของ partner เรื่องการของถือเหรียญนะครับ ก็ลองเข้ามาดูในหน้าเว็บไซต์ของ Twitter ได้ แต่ถ้าคุณเข้าจากเว็บไซต์ของจากตัวเกม ผมบอกแล้วอันดับแรกคุณจะได้ลิงก์ของ ซี อี โอ ของเขานะครับ คุณต้องคลิกอีกทีมาในหน้าของ Twitter Reward Hunter ครับ นอกจากนั้นเรื่องราวรายละเอียดในเว็บไซต์เขาประกาศชัดเลยนะครับว่า no developer wallet ครับ เกมนี้ developer ไม่มี wallet ถือเหรียญเองนะ เพราะฉะนั้นคุณ safe ได้เลยว่าไม่มีการ dump ราคาของทาง developer ที่มาเทขายเองนะครับ Roadmap ของทางตัวเกมในตอนนี้ก็เรียกว่าทำได้เกือบหมดแล้วล่ะ เหลือแต่ตัวเกมเปิดนะครับในช่วงปลายปีนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใน white paper เขาอีกทีหนึ่งครับ เหรียญของเขาไอเหรียญ Reward Hunter Total Supply อยู่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญครับ ฟังก์ชันการทำงานของการจ่ายเป็นรูปแบบของเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ ซึ่งจะทำในทุกๆธุรกรรมในการซื้อและก็การขายครับ ซึ่งจะเป็น automatic อัตโนมัติเลยนะ เขาเขียนโค้ด Smart Contract เอาไว้นะครับ ระบบจะทำการจ่ายค่าแก๊สเป็น บี เอ็น บี หรือค่า tax ของคุณนี่แหละ เข้าไปอยู่ในกระเป๋าของคุณเองทุกๆชั่วโมงนะครับ ซึ่งขั้นต่ำที่คุณจะถือเหรียญแล้วก็รับผลตอบแทนเป็น บี เอ็น บี คุณต้องมีเหรียญ Reward Token อยู่ หนึ่งหมื่น เหรียญครับ และระบบก็จะทำการตัดแล้วก็จ่ายโดย automatic ครับ Detail ใน White Paper ของเขานะ White Paper เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ มีรายละเอียดอยู่แค่ สิบ หน้าครับเนอะถ้าเกิดอยู่ในเกมอื่นๆเนี่ยก็คงพิจารณาได้ว่าเกมอาจจะหนีหายนะครับ แต่จริงๆ หลังจากคุยกับ ซี อี โอ คิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะหายแหละ เขาอยากทำเกมจริงๆนะ แต่ก็ใครที่สนใจจะมาเล่น คิดว่าจะไปไกลแค่ไหน อันนี้ผมตอบไม่ได้เลยนะครับ คุณลองพิจารณาดูอีกทีแล้วกันเนาะ รายละเอียดของตัวเกมใน white paper ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูroadmap กันดีกว่า quarter ที่สี่นะ ช่วงปลายปีนี้นะครับ เขาจะมีระบบ Battle of Sotiras คือไอ้ระบบ PVP ในที่ผมพาไปดูนั่นแหละครับ คุณจะบังคับตัวละครเนาะแล้วก็มีระบบ Nft ออกมา ก็คือการซื้อขายตัวละครนั่นแหละครับ และ quarter ที่ หนึ่ง ปีหน้าต้นปีหน้านะเขา expect holder จะถือถึง สองพัน คนนะครับ และระบบ Marketplace ก็จะเปิด ฟังก์ชันการทำงานของ Tokenomics ของเหรียญเขานะครับ จะมี tax ในการขายนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือ บี เอ็น บี เนี่ยจะถูกแจกจ่ายให้ holder ล่ะ หกเปอร์เซ็นต์จะถูก add ไปใน liquidity ครับ ส่วนในการซื้อจะมี tax อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์แจกจ่ายให้ holder อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ถูก add เข้าไปใน liquidity ครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปซื้อเหรียญของเขาใน PancakeSwap คุณต้องไปปรับค่าเปอร์เซ็นต์เนาะให้มัน สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะถูกแจกจ่ายไปให้แก่ holder ครับ รายละเอียด white paper เขามีแค่นี้ครับนะอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าเกิดคุณมาดูจริงๆ มันก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงละ แต่เมื่อผมคุยกับ ซี อี โอ ก็เขามีความตั้งใจที่จะทำเกมของเขานะครับ อาจจะตัวคนเดียวแหละแล้วก็จ้างคนอื่นมาทำดีไซน์หรือทำระบบเกมมา ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าตัวเกมจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ แต่ยังไงก็ขอฝาก Reward Hunter ไว้แล้วกันนะครับ เอาไว้พิจารณาดูอีกทีเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ